สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้นะคะ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นขับสี่ Bi-Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะ อันนี้เก่งนำมาให้พี่ๆชมเป็นตัวมี เอ่อ roller shutter ด้วยนะคะ เปิดปิดฝาท้ายนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้า ราคาจะจำหน่ายจึงอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะสำหรับวันนี้นะ รถที่เลือกนำมาค่ะ เป็นสีขาวนั่นเอง ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย วันนี้นะคะ รถที่นำมาเป็นรถสีขาวนะคะ ซึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรานั่นเอง แล้วก็กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวกรอบของเขานะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัดจมูกตรงนี้ด้วยเนอะ ซึ่งเป็น signature เลยค่ะ ของรุ่น Wildtrak นั่นเอง สีส้มนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของกันชนหน้าค่ะ ของเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวครอบนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ เพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะคะ ด้านหน้านั่นเอง ด้านข้างตัวรถค่ะ วันนี้เพิ่มเติมเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ แบบมีหมุด ซุ้มล้อตัวนี้พี่ๆแจ้งเก่งได้นะ ว่าต้องการแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ไม่ได้เจาะตัวถังรถเลยนะคะ เจาะแค่ตัวซุ้มล้อนะ แต่ว่าติดซีลอย่างแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดเลยค่ะ ในส่วนของล้อค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาเลยเนาะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นวิ่งในเมืองนะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับล้อเดิมจากโรงงานค่ะ ตัวนี้ก็รีดน้ำได้ดีเกาะถนนค่ะ แล้วก็ตัวนี้เวลาวิ่งกับถนนนะคะ ก็จะเสียงเงียบด้วยประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ตัวแก้มข้างนะคะ กระจกมองข้างรวมถึงมือจับค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้คำว่า Wildtrak นะคะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วเช่นกันค่ะ ราวหลังคาค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ ราวหลังคาจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มาที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ นี่เลย sport bar ค่ะ ตัวนี้เป็น sport bar นะคะสำหรับรุ่น Wildtrak โดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้เขามาในสีดำเงานะคะ แล้วก็พร้อมกับแถบสติกเกอร์สีส้มแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็น signature ของ Wildtrak ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ ที่เพิ่มเติมนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะที่เก่งบอกไปนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยมาพร้อมกับฝาท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้า roller shutter นั่นเอง สามารถเปิดปิดนะคะได้ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันค่ะ รีโมทนะคะ สามารถ กดตัวนี้สองครั้งนะคะ เขาก็จะเปิดแบบนี้ ถ้าให้เขาหยุด ก็กดแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าจะให้เขาปิดมาอีกทีหนึ่ง ก็กดสองทีแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดปิดนะคะ ที่บริเวณนี้ได้ด้วยนะ ฝาท้ายเบาด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ามี torsion bar นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยนะ อ่ะมาต่อที่ตัวเปิดปิดท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้นะ นี่สามารถ manual ได้นะคะ ท้ายแบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งจะอยู่ข้างในห้องโดยสารนะคะ ท้ายกระบะตัวนี้เบามากๆนะคะ พี่ๆนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Ford Ranger Wildtrak นะคะ ขับ สี่ Bi-Turbo ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest เพิ่มเติมได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ เข้าไปรับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย